น้องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปและถึงเมืองบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ โอ้ย เมื่อยแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหลุด เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไปแล้ววะเฮ้ย เอาข้อมูลตั้งมาจากทางนี้หน่อย ขนาดตรงนั้น เอาเจอขาดู นั่งลงเดี๋ยวลูกเจ้าขาเนี่ยเดี๋ยวลงดิ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี แฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับพาวันใหม่นะครับหลังจากที่ งานสงกรานต์เนาะนะครับก็พากัน นะครับพาลูกนะครับออกงาน นะครับจนภารกิจจนเสร็จสิ้นเนาะช่วงงานสงกรานต์หมดแล้ว เดี๋ยวรอต่อเดือนหน้าครับเดือนพฤษภานะครับ ก็จะมีงานอีเวนต์อีก 2-3 งานนะครับน้องดาว นะครับ เรื่องน้องดาวบอกว่าแม่ FC ครับจ้างดาวไปโชว์ตัวไป entertain หน้างานได้นะครับ ออกงานได้ทุกงานครับพิธีต่างๆนะครับเอา โอ้ เอา เอาคานถวายไอ้นี่ได้ไหมนี่ดาว ได้บ่ได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ไหมครับ อ้วนขนาดนี้จะไปคานถวาย ผ้ากฐินได้บ่นี่ถวายผ้าไตรได้บ่ถวายพวงมาลัยได้ไหมนี่ถวายได้ไหม ฮะ อ้วน อ้วนมากนะ หมดแล้วนะครับงานสงกรานต์นี้นะครับน้องดาวอีเวนต์ออกเที่ยวนอกบ้าน นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้น้องดาวนะครับอาบน้ำเสร็จลองคานดูนะครับว่าน้องดาวจะคานได้ไหมแล้วก็เสร็จจากให้น้องดาวคานเสร็จนะครับก็จะ ให้น้องดาว ไป entertain นะครับลอง entertain ดูนะครับซ้อมไว้เพราะว่าเดือนหน้านี้ก็มีงาน รออยู่ 2-3 งานนะครับ เอา อาบน้ำแล้วรอไหมครับ ถ่ายหน้าตรงเอาหน้าตรงๆแล้วก็นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งตัว ตรงนั่งลง เอา เดี๋ยวขัดตัวก่อนแป๊บนึง ขัดตัวเรารอก่อน จะให้น้องดาวคานดู คานได้ไหม เอา เอาเอา เอา เอา ทิ้ง พอกันก่อน ขันมา ขันมาลูก ขันมาบน ขันมาลูกขันมาขันมาเร็วฮึบฮึบขันมาอีก ขันมา ขันมาสูงยกงวงด้วย ขันมาลูก ไอ้ลูกพ่อขันมาอีกฮะ ขันมาอีกดู บนยกงวงด้วยยิ้มด้วย มา มามานี่มา ขันมาลูกมาขันมา ขันมา กล้องมันชัดไหมเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะฮะ ลองขันทางนี้ดูฮะ ลอง ครับขันดู ขันมาลูกมา มาเร็วมาลุกมา ขันมาเร็วยิ้มรอๆมานี่ ขยับมาอีกนิดนึง มาบนยกงวงด้วย มา มาขันบนยกงวงด้วยบน ยกงวงด้วยมา มามาอีก ขันมา บน เจ๋งลูกเจ๋งเจ๋งเอาขันมา เจ๋งลูกเจ๋งลูกเจ๋งอยู่แล้ว ไป พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปซ้อมเต้นแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขีดน้ำเอายกงวงแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย มาเดี๋ยว เฮ้ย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 ยกงวงด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกยังไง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 เออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ทุกรูปแบบเลยท่าเต้นเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่ตามมาทันเล
เฮ้ย
เอาขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เฮ้ย เอาไป ถ่ายตูดแม่ถ่ายตูดลูกหน่อย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหลุด เฮ้ยเฮ้ย
เอาถ่ายตูดให้หน่อยเร็วมือกล้องไปดูตูดให้หน่อย ไป กล้อง บอกแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังหน่อย โอ้ย เอา มาเลยแม่ เอาหันตูดมาใกล้ๆดักลูก
ถ่ายตูดถ่ายตูด
เฮ้ย เอาตูดไทยจีดีเหมือนกันเด้อ
เฮ้ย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 
เอาเลยใส่เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอางั้นเด้อ
โอ้ย เมื่อยแล้ว ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้บ่ต้องบ่ต้องแม่บ่เต้นเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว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  บ่ต้องดึงเมื่อยแล้วพอพอพอ โอ้ เอาเต้นกันเต้นเต้นกันเต้น
เอาดักเจ้าก็ดักลูกมือเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาตาขึ้นลูกมือ เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้ว ปวดแอวปวดแอว ปวดแอว
เฮ้ยเจ้าลูกเต้นลูกได้ไหมเว้ย เฮ้ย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  โอ้ยลุกด้วย เฮ้ยโอ้ยเปิดแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอากล้องมือกล้องมาจับตอนนี้หน่อยเฮ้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 ย เฮ้ย ย่าทำไม่เป็นเหมือนดาว
โอ้ยจะทายยังดอกเว้ย มึง ยิ้มเยอะๆอีกยิ้มเยอะๆอีก พอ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 เมื่อยเอาแล้ว
ครับพอแล้วขอบคุณครับเด้อ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเดี๋ยวแม่เต้นนะ มันไม่โฟกัสตั้งนี้นะ ดังอยู่ดังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วะ เอาเด้อ เอาหัดนี่ หัดนี่
เอาอันนี้เอาหยังเอาบอลูกไผ่นอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องแทละน้องมีแฟนเราไปมีเราไปแล้วมีแฟนเราไป เอาไหมคนรอคืออายเอาไหมคนรอคืออายเอาใดบอละนาง มา มาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วถึงเมืองบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องเออไปน้ำพี่บอละน้อง
มันเป็นการปืนมันเป็นอะไร
พอได้จะมาน้องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วถึงเมืองบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องแล้วก็ได้จังของแล้วไปได้ไอ้ที่พาไปเที่ยวเออโอ้ยเราบ่เป็นโอ้ย
แอลมวยแอล
โอ้ยแอลมอแค้นแหม
คุณ
สุดยอดสุดยอดเยี่ยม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 
เอาไหมมึงจะรับไหมมึง เอาอยู่คุณจะคุณจะ เอารับไหม
มาน้องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม
เอาเจ็ดเดียวนะ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วถึงเมืองบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องเออไปน้ำบอย ป้าเก่งถือว่า แม่ลอง
เก่ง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 
ลูกเป่าสุดยอดมากเลย
อ่ะฝากถึงท้ายคลิป
ถ้าชอบคลิปโลนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะการ สร้าง entertain สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะนะคะ
FC นะครับทีมงานนำคนเด้อนะครับเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับหรือ
คิวงานยังว่างเยอะนะคะติดต่อมาได้
คิวงานยังว่างเหลือเยอะอยู่นะครับติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 0801736082 หรือว่าใต้ลิงก์นะครับใต้ลิงก์นะครับช่อง YouTube หรือติดตามในTikTok นะครับหรือว่าทางเพจพายดำคน TikTok พายดำคนก็อย่าลืมนะครับติดต่อว่าจ้างได้นะครับทีมงานนำคนจ้างร้อยเล่นล้านนะครับประมาณนี้นะครับคุ้มค่าทุกงานนะครับผม
โอ้
อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ